สวัสดีครับ ขอเฉลยเกมคนไทยเล่นจริง ชาติไทยเจริญ ผมรักจริงๆครับ รักคนไทย รักตัวเองด้วย รักประเทศไทย มั่นใจว่าเมื่อญาติชาวไทย ได้มาตั้งใจดูวิดีโอนี้จนจบ ก็จะรู้ได้เองจริงๆ ลักษณะทั่วไปของเกมก็คือการที่เราตั้งใจฟัง จากนั้นเนี่ยนำไปลองเพื่อให้เกิดผลดีขึ้นเห็นได้ชัดเจน นึกภาพครับ เอาเป็นตัวผมเองก็ได้ที่จงใจคือตั้งใจที่จะไปรักรู้สึกดีกับตัวเองทำดีกับตัวเอง แล้วไปทำสิ่งต่างๆให้ดีไประยะเวลาหนึ่ง จากนั้นเนี่ยคนตรงหน้าผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน พอเรามาเจอกัน เราก็รักรู้สึกดีต่อกันทำดีต่อกัน สร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้ดี ลองนึกว่าเกิดภาพแบบนั้นเนี่ยจากหนึ่งคนเป็นสองคนเป็นสามคนเป็นสี่คน นึกถึงการเรียนรู้ร่วมกันดีๆที่จะเกิดขึ้น แล้วเราร่วมไปต่อได้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนครับ ลองนึกถึงสภาพความเป็นจริง หรือสมมุติก็ได้ครับ ที่เป็นลักษณะตรงกันข้าม ง่ายๆเลยนะครับ จะขอเติมการลองจากตรงนี้เนี่ยไปทีละชุด ตรงนี้ผมจะถือว่าเป็นการลองหลัก เป็นจุดเริ่มต้น เพื่อให้เข้าใจได้ง่าย อยากให้รู้สึกจริงๆครับว่าก็แค่ลองดู ด้วยอารมณ์ครับ อารมณ์ก็แค่ลองดู ขอเติมชุดที่หนึ่งครับ ลองสัมผัสและเพิ่มพลังดีให้ต่อเนื่อง มันเป็นการฝึกครับ คือจงใจฝึก ฝึกเห็นความเป็นไปได้ดีๆเนี่ย ให้มันเห็นความเป็นไปได้ดีๆได้ยิ่งยิ่งขึ้น ฝึกต่อครับ ฝึกที่จะรักรู้สึกดี คิดง่ายๆครับ เราเรียนหนังสือเราทำงานเราใช้ชีวิตก็ไปตามปกติ แต่นี่เราจงใจที่จะไปลดอะไรที่มันไม่ดีลดอะไรที่มันเสีย แล้วจงใจที่จะทำให้สิ่งดีๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ลองนึกถึงการที่เราเนี่ยรักษาความมุ่งมั่นตั้งใจดีๆให้มันต่อเนื่อง ทุกคนครับเคยที่จะแบบว่าเราคิดอะไรดีๆออก เราตั้งใจที่จะทำดี แต่บางครั้งเนี่ยด้วยสภาพความเป็นจริงมันไม่ต่อเนื่อง แต่เราตั้งใจที่จะรักษาให้มันต่อเนื่อง เวลาที่เราไปเจออะไรบางอย่างที่เราอยากทำให้ดีเนี่ย เราไปใส่ใจให้เวลาจริงๆ ใส่ใจให้นานๆเลยครับ ซึ่งคนที่ลองทั้งสามข้อนี้นะครับ จะเริ่มสัมผัสแล้วก็รู้จักคำว่าพลังดี ลองเจาะลึกเข้าไปอีกครับ ให้มันลึกซึ้งยิ่งขึ้น จะไปถึงสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าขุมพลังดีภายในตัวเรา ลองนำมาใช้ครับ เป็นลักษณะของคนที่มีไฟได้ต่อเนื่อง แล้วก็ลองไปให้ถึงผลดี ง่ายๆเลยนะครับ บอกความเป็นจริงไปเลย พลังดีเนี่ยยิ่งฝึกยิ่งใช้ก็ยิ่งดี แต่จุดสำคัญจุดหนึ่งซึ่งหลายๆคนก็พลาด ก็คือวันแรกๆเนี่ยมันจะไม่เท่าไหร่ครับ เราจะสัมผัส เราจะรู้สึกอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไปทำนานๆ ก็จะเริ่มสัมผัสได้ แล้วสิ่งนั้นก็คือรางวัลชีวิต หลังจากเข้าใจและลองมาตามลำดับแล้วนะครับ เรามาลองต่อชุดที่สอง เริ่มจากจุดสำคัญจุดที่หนึ่ง ลองระบุเป้าหมายและผลที่เราต้องการ ระบุให้ชัดเจน ตรงนี้เนี่ยพัฒนาได้ครับ ต่อไปครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยเกี่ยวกับคนนะครับ เกิดจากการที่เราไปฝึกไปสร้าง ลองนึกให้ดีครับว่าผลและเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง เราจะฝึกจะสร้างยังไง สำคัญที่สุดครับ จุดที่สาม ลองดูสภาพความเป็นจริง เราจะลองไปเริ่มฝึก เริ่มสร้างเนี่ยจากตรงไหนให้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ขอแค่ไปเริ่มเนี่ยสำคัญที่สุดครับ จุดที่สี่ อย่าลืมนะครับ การที่เราฝึกการเป็นคนมีความตั้งใจดีให้ต่อเนื่อง แรกๆมันก็เป็นความตั้งใจดีปกติ แต่ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคนที่มีปณิธาน คนที่ปรารถนาตัวว่าจะทำแบบนี้แหละ หรือเป็นลักษณะของการที่เราไปมอบตัวไปโรงเรียนนะครับ คือตั้งใจดีที่จะไปเรียนหนังสือ จุดสำคัญสุดท้ายก็คือ การที่เราใส่ใจให้เวลาได้ต่อเนื่อง จุดที่อยากให้ลองนึกอีกก็คือลองไปนึกครับ ความสำเร็จที่เราต้องการเนี่ย ลองไปดูว่าคนที่เขาเคยสำเร็จมาแล้วเนี่ย เขาทำยังไงบ้าง ถ้ายิ่งไปถอดรหัสได้นะ ก็ยิ่งดีครับ แล้วมาลองนึกว่าเราเองก็สำเร็จได้สิ่งที่อยากให้ให้ไปลองดูนะ ก็คือดูที่คนที่เริ่มต้นจากจุดที่แบบคือชีวิตไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าใครอยากรวยนะครับ ก็ไปดูคนอพยพก็ได้ ที่เขาเริ่มจากที่ไม่มีอะไรเลย เขาสำเร็จได้ยังไง ชุดที่สองนี้อยากให้มองว่ามันไม่ง่ายครับ มันต้องใช้เวลา แต่มันคือรางวัลของเราเอง เกมคนไทยเล่นจริง ชาติไทยเจริญ ผมรักจริงๆครับ ถึงได้ทำเกมนี้ขึ้นมาครับ เพราะว่าง่ายที่สุดคือคนไทยเนี่ยช่วยกันได้จริงๆครับเอาเป็นตัวอย่างนะครับ ใน YouTube นี่แหละ มีรายการประมาณว่าเขาสร้างเกษตรครบวงจรขึ้นมานะ สามารถที่จะไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วสั่งการผ่านสมาร์ทโฟนได้ จากแนวคิดที่เคยมีคนบอกว่าชุมชนเนี่ยสามารถที่จะส่งเสริมให้พึ่งพากันเองในชุมชน แล้วมีการพัฒนาแบบดีๆ ได้อย่างต่อเนื่อง ขอยกตัวอย่างง่ายๆครับ ว่าแนวทางประมาณนี้เนี่ยไปถึงในหมู่คนไทย แล้วพวกเราเนี่ยมีคนที่มีใจแบบดีๆ มาร่วมกันสร้างแบบอย่างภูมิปัญญาทั้งชุมชนเข้มแข็งกับเกษตรครบวงจรเนี่ยขึ้นมาครับ จากแบบอย่างที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยจะมีทั้งภูมิปัญญาแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆ ที่มันใช้ได้จริงๆ เราทำเป็นตำราและสื่อขึ้นมา ญาติชาวไทยก็สามารถมาดูแล้วไปทำได้ บางอย่างญาติของเราอาจจะทำไม่ได้ เราสร้างเป็นศูนย์ขึ้นมาครับ เรื่องศูนย์เนี่ยอยากให้นึกถึงการที่มีเด็กหญิง เธอชอบร้องชอบเต้น มีศูนย์แห่งหนึ่งมารองรับ เด็กหญิงคนไทยเดินเข้าไป แล้วเธอเฉิดฉายในระดับโลก เด็กหนุ่มอยากเป็นนักฟุตบอลก็ผ่านศูนย์แล้วเป็นได้ ทำกันมาแล้วครับ ศูนย์แบบนี้ที่จะช่วยให้คนไทยเนี่ยได้มาผ่านที่สนใจนะครับ ผ่านเสร็จแล้วเนี่ยสามารถไปทำให้พื้นที่ของตนเองเนี่ยงอกงามสิ่งดีๆขึ้นมาได้ กลายเป็นชุมชนพึ่งพาตนเองพึ่งพากันเองที่เข้มแข็งได้ เท่านั้นยังไม่พอครับ เราสามารถที่จะสร้างทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมไปช่วยชุมชน ตำบลอำเภอให้ดีขึ้นมาได้ บางอย่างชาวบ้านพวกเราเนี่ยทำกันไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าทีมครูที่ผ่านการพัฒนามาดีแล้วก็ไปช่วยได้ เท่านั้นยังไม่พอครับ ชุมชน ตำบลอำเภอต่างๆ ที่ว่าดีแล้วเนี่ยเราช่วยต่อเนื่องไปให้ถึงจุดที่งอกงามแบบดีๆได้เอง สามารถพัฒนาภูมิปัญญา สามารถพัฒนานวัตกรรม สามารถพัฒนาจิตใจดีๆ จนกระทั่งไปถึงจุดที่พร้อมที่จะไปช่วยเหลือ ชุมชนตำบลอำเภออื่น ให้ดียิ่งขึ้นได้อีก อยากให้ลองนึกดูจริงๆครับว่ามันไม่ใช่แค่ชุมชนและเกษตรครับ แต่มันคือแบบอย่างหลายอย่างภูมิปัญญาอีกมากมาย ที่เราสามารถสร้างและมอบแก่กันได้ แต่จุดหนึ่งที่อยากให้พิจารณาแบบจริงๆครับ สมาร์ทโฟนเนี่ยเราสามารถทำได้รุ่นสู่รุ่น เราสามารถสร้างโรงงานสร้างโรงเรียนสร้างอะไรได้หมด ลองนึกถึงเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลดีจริง ที่วันนี้มีการเริ่มต้น แล้ววันต่อๆไปเครื่องมือนี้เนี่ยมีการพัฒนาครับ เครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลดีจริง พอคนมาผ่านมาลองใช้แล้วเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพดีจริง นึกถึงคนเหล่านั้นครับ ที่จะไปร่วมกันสร้างสรรค์การพัฒนาที่ยั่งยืนให้เกิดขึ้นในหมู่พวกเราชาวไทยเป็นลักษณะของการทยอยเกิด ถึงตรงนี้ครับ ผมคิดง่ายๆครับ ว่าตัวผมอะยังทำไม่ได้ หลายคนก็คงเป็นเหมือนกัน แต่การที่เราบอกข่าวนี้เนี่ยเข้าไปในหมู่ญาติชาวไทยของเรา ผมคิดว่าจะมีพี่ๆที่พร้อมครับ สามารถทำได้ เริ่มได้ทันที จริงๆครับ ก็ยอมรับจริงๆครับ ไปนึกมาดีแล้ว จนเห็นภาพสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นแบบชัดเจนเลยครับ ทุกวันนี้ผมก็เลยมือครับ กดส่งต่อ ขอให้เห็นใจครับ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะรักตนเองรักคนไทยรักประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องปกติ เขามีอะไรดีเขาก็มาบอกต่อครับ เมื่อมีโอกาสผมก็จะพูดครับ ฝากให้ดูวิดีโอนี้ให้จบจริงๆ เพื่อเป็นการเสริมแรงครับ อยากให้เราไปลองนึกครับ จากอดีตไล่มา เราก็จะเห็นว่าคนเราเนี่ยมีดีจริงๆ เก่งจริงๆ สร้างสิ่งต่างๆเนี่ยได้เยอะจริงๆ แล้วอยากให้นึกจริงๆ ถึงสภาพในตอนนี้ครับ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ลองนึกง่ายๆก็ได้ครับ ที่ทุกวันนี้เนี่ยมีคนมาทำนาย ทำนายบ้านเมือง ทำนายสิ่งต่างๆ ทำนายแม้กระทั่งโลกใบนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะปล่อยให้เป็นไปตามคำทำนายก็ได้ หรือเราจะมองว่า เออ หรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจาก จากคนเราเนี่ย จากมือของเราเอง เราจะจงใจทำให้มันเกิดขึ้นแบบ แบบดีๆเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหม สำหรับผมครับ ฝันจริงๆนะครับว่าจะมีพวกเราที่มาตั้งใจฟังซ้ำ ตั้งใจไปลองบางอย่าง หรือจะคิดง่ายๆครับ แค่มือเนี่ยกดส่งต่อ เมื่อมีโอกาสบอกให้ญาติมาดู วันนี้เนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมฝันครับ ประมาณเดือนพฤษภา จากพวกเราที่บอกข่าวนี้ต่อกันเนี่ย จะมีญาติชาวไทยหลัก ยี่สิบ ล้านคน ได้มาทยอยรับรู้ จากนั้นเนี่ยมีญาติชาวไทยได้มาทยอยลองหลักแสนครับ จะมีหลักร้อยที่ทยอยทำอะไรบางอย่างเนี่ยให้เกิดขึ้นจริงๆ เป็นเครื่องมือวิธีการ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ พอเกิดขึ้น เกิดผลขึ้น จะมีญาติชาวไทยของเราที่ทยอยทำตาม นั่นแหละครับ มันจะส่งผลจริงๆ เป็นลักษณะเหมือนคลัสเตอร์ สารภาพครับว่าผมอยากจริงๆที่จะให้ญาติชาวไทยเนี่ยมากดส่งต่อทยอยครับถ้าเป็นไปได้นะครับบอกญาติขอให้ดูวิดีโอนี้ให้จบจริงๆเพื่อให้เข้าใจและเห็นภาพนะครับอยากให้ไปลองจริงๆครับแบบตั้งใจเลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าญาติชาวไทยของเราเนี่ยข้อหนึ่งครับมาลองฟังซ้ำนึกต่อลองต่อผมเองก็มั่นใจครับว่าถ้าไปดูสรุปเฉลยต่อๆไปเนี่ยก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนครับจุดที่สองครับสำคัญที่สุดเลยครับก็คือพลังการนึกถ้าเกิดว่าเราฟังเสร็จแล้วเนี่ยก็ผ่านไปเฉยไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่ถ้าคนเรามานึกนะครับนึกบ่อยๆลองนึกทุกวันว่าเราจะทำให้มันดีขึ้นด้วยตัวของเราเองนะมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะดียิ่งยิ่งขึ้นได้จริงๆมันคือพลังของการนึกครับแต่สิ่งที่อยากจะแถมให้นะครับให้ไปลองนึกดูก็คือคือความอึดก็คือการที่เราอยู่ได้นานจริงๆกับการที่ไปค่อยๆลดสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มันเสียแล้วค่อยๆเพิ่มสิ่งที่ดีจริงๆจุดสำคัญที่สุดเลยที่อยากให้ลองก็คือเราไม่เก่งหรอกมันคือการจงใจฉลาดเริ่มลองจากห่วยครับเด็กคนนึงเขาอยากเป็นนักฟุตบอลมากๆไปเตะวันแรกสองวันหรือเดือนแรกด้วยซ้ำไปเนี่ยเขายังเก้ๆกังๆอยู่เลยครับแต่ถ้าเขายังรักษาความรักต่อเนื่อง แล้วไปตั้งใจเตะจริงๆให้ครบ ครบสักสามปีแล้วกันนะครับ เขาย่อมจะเก่งขึ้นเราไม่เก่งครับเราไม่ดีครับ แต่เราพยายามอย่างต่อเนื่องพลังตรงนี้ครับอยากให้พวกเราเนี่ยมอบให้กับญาติชาวไทยจริงๆครับจุดนี้แหละครับที่อยากให้มอบจริงๆเท่านั้นยังไม่พอครับเราไม่ได้แค่นึกเองครับแต่เรายังคิดค้นได้ยังไปทดลองได้ยังไปพัฒนาต่อได้คือประมาณว่าลอกแล้วไปพัฒนาต่อยังไม่พอครับข้อที่สี่ครับเราช่วยกันได้ครับช่วยพัฒนาการเรียนรู้เนี่ยให้มันดีจริงๆสร้างครูสร้างศูนย์ฝึกสร้างโรงเรียนที่ดีจริงๆนะขึ้นมาเนี่ย ประเทศไทยก็จะพัฒนาแล้วครับจุดที่ห้าครับคนเราเนี่ยมีปัญญาครับเราสามารถไปสร้างบรรยากาศอำนวยความสะดวกให้เกิดภาพที่ดีได้ง่ายจริงๆง่ายที่สุดครับคือการไปฟังซ้ำจริงๆอะครับเรานึกต่อดึงบางอย่างออกมาลองจริงๆเนี่ยนึกภาพจริงๆอะครับก็จะทำให้ให้ง่ายขึ้นครับพี่ถ้าแค่ฟังจบเนี่ยมันก็เท่านั้นครับมันก็จะผ่านไปครับแล้วเพื่อเน้นย้ำเข้าไปอีกครับว่าอยากให้กดส่งต่อจริงๆอยากให้บอกบอกให้ญาติของเราเนี่ยมาดูจริงๆนะครับเท่าที่จะบอกได้นะครับอยากให้นึกภาพครับว่าในอดีตเนี่ยท่านข่านผู้ยิ่งใหญ่ลุกรบไปเรื่อยๆเลยนะครับแบบล้างผลาญมีการอะไรนะปล้นเมืองฆ่าทั้งเมืองมีการขืนใจอ่ะข่มขืนจิตใจหลายๆแบบนะครับอย่างมากแล้วถามว่าถึงทุกวันนี้เนี่ยจะมีคนที่ทำอย่างชัดเจนแบบนั้นเนี่ยได้ไหม แต่จุดที่อยากให้มองจริงๆก็คือเราสามารถจงใจที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ซึ่งเป็นสิ่งดีเนี่ยให้เกิดขึ้นได้ครับจะมองว่าเป็นการเพ้อฝันก็ได้แต่อยากให้มองจริงๆไปที่การบินครับนึกถึงมีนักวิทยาศาสตร์นักประดิษฐ์มากมายที่อยากสร้างการบินเนี่ยให้เกิดขึ้นจริงๆแต่การบินเนี่ยเกิดขึ้นจากการเล่นของเด็กพี่น้องตระกูลไลท์อายุสิบและสิบสองขวบสองพี่น้องครับสร้างเครื่องบินให้เกิดขึ้นแล้วมีการพัฒนาต่อ ทุกท่านครับจากพลังการนึกที่บอกว่าสำคัญมากๆผมไม่พูดซ้ำแต่การที่พวกเราอ่ะบอกต่อกดส่งต่อจริงๆครับพลังการนึกนั้นเนี่ยจะไปถึงหมู่ญาติชาวไทยโอกาสที่ญาติชาวไทยเนี่ยจะเจริญแบบยั่งยืนจริงๆเนี่ยง่ายๆครับก็คือการที่พวกเราอ่ะมอบออกไปครับ ด้วยการกดส่งต่อบอกต่อ เมื่อญาติของเราเนี่ยได้ดูจนจบจริงๆแล้วได้ไปลองต่อจริงๆผมไม่ได้บอกว่าคนไทยทุกคนเนี่ยจะทำได้ครับงานนี้เนี่ยเราช่วยกันได้ ขอเพียงแค่มีไม่กี่คนที่ทำได้ นึกภาพนะครับอีกไม่กี่ปีเราจะไปถึงจุดที่ประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีอนาคตอันสดใสของการที่จะเติบโตเอาแค่สองอย่างง่ายๆนะครับก็คือ จี ดี พี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศไทยเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนมวลรวมความสุขของพี่น้องชาวไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนซึ่งทั้งหมดมันทำได้ขอเพียงพี่น้องชาวไทยครับได้มาลองทยอยนะครับค่อยๆมาครับเข้าถึงคุณค่าเข้าถึงความดีซึ่งเราสามารถเข้าถึงได้ผมไม่ใช่คนดีครับผมเป็นแค่คนที่เห็นแก่ตัวอยากได้ใครดีแต่เมื่อได้มาลองที่จะมีความรัก ความรักก็งอกงามขึ้นมาในใจครับมันเป็นเรื่องปกติครับ พวกเราสามารถที่จะทยอยเห็นรางวัลทยอยเห็นบุญครับฝากคำง่ายๆครับให้ไปลองนึกต่อครับ ไปถึงพวกเราชาวไทยครับยี่สิบล้านขอแสน มีร้อย ทยอยดี